กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานครับ ในคลิปนี้จะพามาฟังเรื่องราวพุทธทำนายของแท้ ศาสนาพุทธจะล่มสลายใน ห้าร้อย ปี โดยมีผู้หญิงเป็นต้นเหตุสำคัญ จริงแท้อย่างไร ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ หมอดูคู่กับหมอเดา เป็นสำนวนที่มักถูกใช้เพื่อลดคุณค่าของโหราศาสตร์ ซึ่งได้ยินกันบ่อยๆ เมื่อคำทำนายออกมาไม่ตรงใจ หรือเมื่อเวลาผ่านไปแล้ว ผลของคำทำนายไม่เกิดขึ้น แต่โหราศาสตร์ก็อยู่คู่กับคนไทยมาโดยตลอด ในฐานะที่พึ่งทางใจ ที่แม้ผลทำนายออกมาไม่ดี แต่ล้วนก็มีทางแก้ ซึ่งบางครั้งกลายเป็นเครื่องมือในการหาผลประโยชน์ จนเกินส่วนของผู้ทำนายด้วย ความผูกพันของคนไทยกับคำทำนายและโหราศาสตร์ เห็นได้จากกิจกรรมสำคัญต่างๆ ของคนไทยที่มักพึ่งพาหมอดู หรือผู้รู้ในด้านโหราศาสตร์ ในการหาฤกษ์หายาม เพื่อความเป็นสิริมงคล ตั้งแต่งานบวช งานแต่ง ไปจนถึงงานตาย และในคัมภีร์หรือบันทึกของโบราณ ของชาวพุทธเอง ก็มีการกล่าวถึงคำทำนาย ซึ่งว่ากันว่าเป็นคำทำนายของพระพุทธเจ้าเอง ที่มักจะเรียกกันว่า พุทธทำนาย ตั้งแต่เด็ก ผู้เขียนได้ยินบ่อยครั้งว่า พระพุทธเจ้าเคยทำนายเอาไว้ว่า ศาสนาของพระองค์จะดำรงอยู่ได้อีก ห้าพัน ปี และผู้เขียนก็เชื่อมาโดยตลอดว่า คำทำนายดังกล่าวเป็นพุทธทำนายของแท้ ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้เอง จนกระทั่งไม่นานมานี้ ผู้เขียนได้ลองตรวจสอบหาที่มาของคำทำนายดังกล่าว ว่าโดยอาศัยพระไตรปิฎก แหล่งรวมพุทธพจน์ที่น่าจะมีความเชื่อถือมากที่สุด แต่สิ่งที่พบไม่ได้เป็นไปตามที่ผู้เขียนได้รับฟังมา กลับกัน พระพุทธองค์ทรงทำนายว่า พระธรรมของพระองค์จะอยู่รอดได้เพียง ห้าร้อย ปีเท่านั้น และผู้หญิงยังเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้พระธรรมของพระองค์อายุสั้นกว่าที่ควร พุทธทำนายดังกล่าว ปรากฏอยู่ในพระวินัยปิฎก จุลวรรคเล่มเจ็ดภาคสอง ในตอนที่พระนางมหาประชาบดีโคตมี พระมาตุฉาของพระองค์พยายามทูลออกลาบวชหลายครั้ง แต่พระพุทธองค์ไม่ทรงอนุญาต จนกระทั่งพระอานนท์โน้มน้าว ให้พระพุทธองค์ทรงยอมให้นางประชาบดีโคตมี ออกบวชได้ในที่สุด แต่ขณะเดียวกันพระองค์ตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ ถ้าสตรีจักไม่ได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในพระธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว พรหมจรรย์จักตั้งอยู่ได้นาน สัตธรรมจะพึงตั้งอยู่ได้ตลอดพันปี ก็เพราะสตรีออกเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วบัดนี้ พรหมจักรไม่ตั้งอยู่ได้นาน สัตธรรมจักตั้งอยู่ได้เพียงห้าร้อยปีเท่านั้น ดูก่อนอานนท์ สตรีได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยใด ธรรมวินัยนั้นเป็นพรหมจรรย์ไม่ตั้งอยู่ได้นาน เปรียบเหมือนตระกูลเหล่าใดเหล่าหนึ่งมีหญิงมากมีชายน้อย ตระกูลเหล่านั้นถูกโจรผู้ลักทรัพย์กำจัดได้ง่ายหลังการเสด็จปรินิพพานของพระพุทธเจ้าก็ได้มีผู้ออกมาตั้งข้อกังขาในพุทธทำนายดังกล่าวของพระองค์ หนึ่งในนั้นคือพระเจ้ามิลินหรือเมนันเดอร์ที่หนึ่งกษัตริย์ชาวกรีกผู้นับถือศาสนาพุทธซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงปลายศตวรรษที่สองก่อนคริสตกาลราวปลายพุทธศตวรรษที่สี่ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ห้า ดังปรากฏในมิลินทปัญหาเอกสารบันทึกการตอบโต้ระหว่างพระเจ้ามิลินกับพระนาคเสนปราชญ์ชาวพุทธซึ่งเชื่อว่าต้นฉบับน่าจะแต่งขึ้นในภาษาสันสกฤต ในช่วงศตวรรษที่หนึ่งหรือศตวรรษที่สอง ราวพุทธศตวรรษที่ห้าร้อยสี่สิบสี่ถึงเจ็ดร้อยสี่สิบสาม หลังรัชสมัยของพระเจ้ามิลินนับร้อยปี โดยนักเขียนนิรนามถือเป็นเอกสารสำคัญที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์บาลีของพม่าด้วย ซึ่งพระมิลินทรงถามพระนาคเสนว่า หลังจากที่ผู้หญิงออกบวชพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่า พระธรรมอันบริสุทธิ์จะดำรงอยู่ได้เพียงห้าร้อยปี อย่างไรก็ดีพระองค์ทรงเคยตรัสกับพระสุภัททะว่า ตราบเท่าที่หมู่พระสงฆ์ยังคงยึดถือธรรมเป็นแนวปฏิบัติโดยสมบูรณ์แล้ว โลกนี้ย่อมไม่ขาดแคลนซึ่งพระอรหันต์คำพูดทั้งสองย่อมขัดกันเอง พระนาคเสนตอบกลับไปว่า คำพูดของพระพุทธองค์ทั้งสองประโยคถูกกล่าวในบริบทที่ต่างกัน หนึ่งคืออายุขัยของพระธรรมอันบริสุทธิ์อีกหนึ่งคือแนวปฏิบัติในโลกของพระธรรมซึ่งพระนาคเสนมองว่าต่างกันโดยพระนาคเสนเชื่อว่าหากศิษยานุศิษย์ของพระพุทธองค์ยังคงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คำสอนของพระพุทธองค์ย่อมคงอยู่ไม่สูญหายทั้งนี้เนื้อหาในมิลินปัญหาที่ผู้เขียนยกมานั้นเป็นฉบับภาษาอังกฤษโดยพระชาวอังกฤษที่ได้รับการบวชให้โดยพระชาวพม่า และเข้ามาศึกษาพระธรรมทั้งในไทยและพม่าตำราอ้างอิงที่พระรูปนี้ใช้จึงเป็นคัมภีร์บาลีของพม่า รวมไปถึงฉบับแปลในภาษาอื่นๆด้วย ซึ่งบันทึกไว้ต่างจากฉบับศรีลังกาและไทยที่ระบุว่าพระสัทธรรมของพระตถาคตจะตั้งอยู่นานประมาณกำหนด ห้าพัน ปี การที่บันทึกฝ่ายไทยไปแปลมิลินทปัญหาโดยระบุระยะเวลาเช่นนั้นถือเป็นเรื่องแปลก เพราะเนื้อหาในส่วนที่พระเจ้ามิลินอ้างถึงการบวชของผู้หญิงในพระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยเอง ก็ได้ระบุไว้ชัดเจนว่า จะทำให้สัทธรรมจักตั้งอยู่ได้เพียงห้าร้อยปี ผู้เขียนจึงเชื่อว่ามิลินทปัญหาฉบับศรีลังกาและไทย น่าจะใส่เลขศูนย์เกินไปตัวหนึ่ง ความผิดพลาดดังกล่าวอาจเกิดขึ้นด้วยความจงใจ ด้วยชาวพุทธมักเชื่อว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ย่อมเป็นผู้รู้ในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันและอนาคต ทำให้คำทำนายของพระองค์ต้องเป็นจริงแน่นอน การที่พระองค์ตรัสว่าพระธรรมของพระองค์จะตั้งอยู่ได้เพียงห้าร้อยปี แต่พุทธศาสนากลับดำรงอยู่ได้เลยช่วงเวลาดังกล่าว ย่อมทำให้ความเชื่อที่ว่าพระองค์คือผู้รู้ในทุกสรรพสิ่งสั่นคลอน การเติมศูนย์เข้าไปในเอกสารชั้นรองอย่างมิลินทปัญหา ผู้บันทึกชาวไทยและศรีลังกาคงเห็นว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่การเติมศูนย์เพิ่มเข้าไปในพระไตรปิฎกซึ่งเป็นเอกสารสำคัญที่สุดของชาวพุทธ ย่อมเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม พระเถระจึงใช้อรรถกถาหรือคำอธิบายเสริมพระไตรปิฎกเพื่อขยายความคำพูดของพระพุทธองค์ออกไปว่า แท้ที่จริงพระองค์ตรัสว่าพระสัทธรรมจะตั้งอยู่ได้เพียงห้าร้อยปีเพราะมาตุคามบวชแต่กลับไม่ได้เป็นดังที่พระองค์ทรงตรัสเพราะพระองค์ได้ทรงบัญญัติครุธรรมเพื่อกันความละเมิดไว้ก่อนทำให้พระสัทธรรมจากตั้งอยู่ตลอดพันปีที่ตรัสแรกนั่นเอง นอกจากนี้อรรถกถายังอธิบายต่อไปว่าการคงอยู่ของพระสัทธรรม หนึ่งพัน ปีตามที่พระพุทธองค์ทรงตรัสถึงก็ด้วยอำนาจของพระขีณาสพ พูดถึงความแตกฉานในปฏิสัมภิทาหรือพระอรหันต์ขั้นสูงเท่านั้น แต่พระสัทธรรมจะยังคงอยู่อีกพันปีด้วยอำนาจของพระขีณาสพสุขวิปัสสกะหรือพระอรหันต์ขั้นรองลงมา อีกพันปีด้วยอำนาจของพระอนาคามีอีกพันปีด้วยอำนาจของพระสกทาคามีและอีกพันปีด้วยอำนาจของพระโสดาบัน ทำให้พระสัทธรรมของพระพุทธองค์จะคงอยู่รวม ห้าพัน ปี ด้วยเหตุนี้จึงพอจะกล่าวได้ว่าความเชื่อในพุทธทำนายที่ว่าพระพุทธศาสนาจะอยู่ได้ ห้าพัน ปี แท้จริงแล้วไม่ได้มาจากพระพุทธองค์เองแต่เป็นการตีความพุทธพจน์ที่เกิดขึ้นภายหลัง เนื่องจากไม่อาจตีความตามตัวอักษรได้อีกต่อไป ซึ่งมีการผลิตซ้ำในเอกสารชั้นรองว่าคำทำนายดังกล่าวเป็นของพระพุทธองค์เองเช่นมิลินทปัญหาฉบับศรีลังกาและไทย นอกจากนี้ยังมีการอ้างว่าเมื่อครั้งที่คณะทูตไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่อินเดีย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ได้พบศิลาจารึก ในเขตมหาวิหารในสวนมฤคทายวัน ซึ่งได้ลงจารึกไว้ว่า โลกจะแตกหลังจากพระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้ว ห้าพัน ปีแต่ก็เป็นเพียงการอ้างลอยๆไม่มีการระบุชื่อผู้พบ และผู้แปลเป็นที่น่าเชื่อถือแต่อย่างใด และนี่ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาเว็บไซต์ศิลปะแม็ก ดอท คอม หากคลิปนี้มีการกล่าวอ้างหรือการเอ่ยชื่อผิดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรา วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ